ป่วน ไปป่วนมาเอาอาหารให้ช้างเร็วลูกมา มาเร็ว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  ครับ ได้ยังเนี่ย มามามาพี่ภู เอาละเอาละนอสั่งเลยสิสั่ง <laughs> น้องภูมิมาเจอช้างครับน้องภูมิมาหาแม่มา ไม่ไปเลยน้องภูมิไม่ไปเลยอะ ไปพี่โฟกไปข้างหลังแม่เร็วๆ มาลูกมามาแม่พาไปอาหารให้ช้าง โอ้ยภูมิมาดูช้างสิภูมิ
ที่หลังสร้างเลยนะครับหลังสร้าง
วาย ไปไก่ที่ละบาดแต่เบิ้งมึงไก่มึงยังมักเบิ้ง
ที่ล้างครับผมนี้ครับผมที่นั่นครับ เดี๋ยวกำลังตามมาหลังมึงก็ไปอีกทีเชือกครับ
เสีย
มาคนรับแขกที่นี่นะครับ ว่าสร้าง
อ๋อน้องภูมิไม่กล้าครับน้องภูมิไม่กล้าเอาอาหารให้ช้างเลยน้องภูมิกลัว อาศัยป่วนสวัสดีครับก่อนนะไหนจะไปไหน กลัว ไปแล้ว น้องภูมิ โอ้ยมันร่วงเลย
เดี๋ยวไปมาแล้ว
ปลาตัวใหญ่มาแล้วพวก
เดี๋ยวล้างมือนะครับ
สวัสดีครับหรือยังสายป่วน สายป่วนสวัสดีครับก่อน น้องภูมิมาร้านซาวสี่ครับ สวยมากเลยเอาสายป่วนสวัสดีครับก่อน หันหน้ามาทางนี้ก่อน สวัสดีครับ วันนี้สายป่วนมาเที่ยวร้าน อาหารซาวสี่ครับเอาภูมิมาดูปลาเร็วเร็ว ลูกมาดูปลาเยอะเลย โอ้พี่โฟกเท่จังเลยพี่โฟ ปลาอะไรเนี่ย โอ้โห
โอ้ยอะไรกินเนาะ
ปลาเยอะเลยอ่ะ
อะไรกินเนาะ
ลูกให้อาหารปลาไหม ภูมิให้อาหารปลาไหม
ให้ เดี๋ยวจะให้
ระวังตกนะลูกลูกค่อยๆเดินนะนี่เห็นไหมนี่เห็นมันจะตกนะเนี่ย ค่อยๆเดินนะลูก ปลานิลหรือเปล่าวะ ปลานิลปลาทับทิมอย่าขยมลูกอย่าขยม มันจะหักไปค่อยๆเดินไปกับพี่โฟกนะ ค่อยๆเดินไปนะ ก็มีอาหารด้วยนะอาหารให้ปลาด้วยนะ พี่ภูก็กลัวตก ดูน้องดีๆนะถอดรองเท้าก่อน ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ร้านสวยมากน่านั่ง บรรยากาศดีมาก วันนี้มีช้างด้วย มีให้อาหารช้างมีขี่ช้างด้วย น้องภูมิไม่กล้า ให้อาหารน้องภูมิกลัว ภูมิร้องไห้ มีปลาด้วยน้ำสีสวยมากเลย ระวังนะ พี่โฟกับน้องภูมิอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับ ระวังน้องด้วยพี่โฟกดูน้องด้วยครับ ระวังตกนะน่ะ ไปชวนคุณหมามีมาเร็ว สวยมากคนเยอะมากคนกำลังมาแดดกำลังดี แดดกำลังล่มๆ ตอนนี้ก็5 โมงเย็น แดดร่มลมตก น้องภูมิจะมานั่งเล่นกับพี่โฟก ภูมินั่งเลยลูกนั่งเลย เยี่ยมก่อนเยี่ยมด้วย เยี่ยม เอาแมสออกเอาแมสออกแล้วก็ยิ้ม อุ้ยตายลูกข่อย มันไหลลง
ขึ้นมามันไหลลง
เยี่ยมก่อน
แต่เดี๋ยวของเขาจะโตเอามาเอาขึ้นมา ไม่ใช่แผล
มันหนักไหมลูกบอกมันหนักไหมอ่ะ
น่ากลัว
น้องโฟกต้องนั่งตรงกลางๆน้องโฟกต้องขึ้นตรงกลางๆอย่ามาขึ้นตรงนี้ มันจะตก
เขายกข้างล่าง
ไหนน้องภูมิใส่รองเท้าใส่รองเท้า
เอาไปลงไป ลงไปมา เราลอกเยี่ยมเยี่ยม รู้สึกนั่งก็ได้
ฮะ
แต่รองเท้าก็นั่งก็ได้
ใส่รองเท้านั่งก็ได้เหรอ ถอดรองเท้านั่งก็ได้เหรอครับ
คนนี้ไปสั่งอันนี้ก่อนไปเลยเขามาอันนี้ละ
เอาของนี่มือมา
โอ้ยโอ้นี่
เอาใส่รองเท้าก่อน
มันเขา
โอ้ยมันจะตกนะลูก น้องภูมิสนุกใหญ่เลยน้องภูมิชอบน้องภูมิไปใส่รองเท้าก่อนพี่โฟกใส่รองเท้าแล้ว แต่ลูกอาจจะตก
เออ พี่โฟกได้จะตก
พี่โฟกไม่ตกหรอกนี่น้องภูมิมันแหละจะตก
แต่น้องจะ
เดี๋ยวน้องจะตกนะ
ไปแล้วไม่อยู่
ไปแล้ว น้องภูมิสนุกใหญ่เลยครับ ภูมิชอบมากครับ ระวังตกนะลูก น้องภูมิจะไปหาพี่โฟกครับ ภูมิดูปลาลูก โอ้โหปลาเยอะจังเลย น้องภูมิระวัง อ้าวพี่โฟกับน้องภูมิครับ โอ้โหนอนสบายเลยเหรอครับ พี่โฟกับน้องภูมินอนสบายเลย โอ้โห ฟิวมาก บรรยากาศ <laughs> ทำอะไรกันครับเอาได้หลับแล้วเหรอ นี่เป็นทางม้าลายนะสีขาวกับสีดำ
แล้วเจ้าอยู่ไหนอ่ะไม่ครับ
<laughs> สีขาวกับสีดำ ทางม้าลายครับ น้องภูมิสีดำพี่โฟกสีขาวครับทางม้าลาย ใช่ไหมครับ
ไม่ทำอะไร
ทางม้าลายเหรอลูก
ไม่ได้
ลูกเป็นสีดำเหรอพี่โฟกเป็นสีขาวใช่ไหม
โอ้โห
น้องภูมิสีดำเหรอ
โอ้โห
ภูมิสีอะไร สีอะไร <laughs> ลูกสีอะไร ช้างยังไม่กลับเลยช้าง ยังไม่กลับเลยครับ โอ้ดูช้างดูเขาจะขึ้นช้างหรือเปล่า เอาสายป่วนสวัสดีครับก่อนสายป่วนบ๊ายบายก่อนอ่ะบ๊ายบาย
นั่นไม่ครับช้างกลับมาแล้วลูก
ครับ ช้างกลับมาแล้วแล้วน้องภูมิบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย FC ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย FC ก่อนลูก
ได้
ภูมิ ระวังตกน้ำไปทางนั้นระวังตกน้ำลูกนั่นมันจะพัดไปทางนี้มันจะตกน้ำเอาน้องภูมิบ๊ายบายก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนลูก มาบอกกับแม่ก่อนฝาก FC ก่อนเร็ว ขอบคุณสวัสดีครับ FC ก่อนเร็วลูกเร็ว น้องภูมิคนเก่งอ่ะสวัสดีครับ FC ก่อน แล้วผมต้องถอยนะเวลาโยกพี่โฟกนะ เดี๋ยวพี่โฟกจะชนเดี๋ยวชิงช้าจะชนตกน้ำเลยเอาสวัสดีครับก่อนบ๊ายบาย FC ก่อนลูก
ลงมาลงมา
เอาบ๊ายบายก่อนลูกฝากกดไลค์กดแชร์ ให้สายป่วน Family ด้วยนะครับ บ๊ายบายก่อนลูกหันหน้ามาหาแม่ก่อน เอาสายป่วนบ๊ายบายก่อน เอาบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สายป่วนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สายป่วน Family ด้วยนะครับสวัสดีครับก่อนลูก บ๊ายบายก็ได้อ่ะบ๊ายบาย ไม่เอาแล้วน้องภูมิไม่เอาอะไรแล้วอ่ะบ๊ายบายก่อน